กและครั้งเดียวของรอนนี่ในเกมนี้นะครับ หลังจากนั้นมาร์กกด 5 เฟรมรวดเลยเหยินจมูกกลับมาตายสิครับ 72-56 แล้วก็ปิด session ด้วย 130 แต้มนะครับ
1.
ลอดช่องก็พอดีเลยสิครับ เลือกได้ ลูกใกล้ก็ได้ฮะ
8.
ถ้าลูกซ้ายมันขี่สะพานมือ จมูกแล้วครับ
Mark Williams, 8.
โอกาสกลับมาเป็นของรอนนี่ฮะ เฟรมแรกของ session นี่สำคัญมากนะครับ ก็จะเน้นกันทั้งคู่ฮะ
1.
ที่ชื่อของรอนนี่ข้างใต้นั้นมีสัญลักษณ์มีมงกุฎด้วยนะครับ
8.
ก็เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าของ Triple Crown รอนนี่จะเป็นเจ้าของ Triple Crown มากที่สุดในโลกทั้งหมด
9.
19 รายการนะครับ Triple Crown นี่มี 3 รายการใหญ่ที่เซ็นสัญญากับ BBC นะครับ รายการนี้ UK Championship แล้วก็ The Master นะครับ The Master เป็นรายการเดียวที่ไม่ใช่เก็บคะแนนสะสม แต่เป็นรายการที่ไม่ใช่เก็บคะแนนสะสม แต่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลกนะครับ
16. 70.
เราจะเห็นว่าที่นั่งรอนนี่มีมงกุฎแต่ว่าที่หน้าอกเขาไม่มี มันอยู่ที่ World Snooker เขาไม่ได้บังคับนะครับ ว่า คนที่เป็นเจ้าของ Triple Crown แล้วจะต้องติด ตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีรอนนี่คนเดียวแหละครับ ในรายการนี้
24.
ที่ไม่ติด สำหรับคนที่เป็น Triple Crown
25.
กินแดงลูกลอยนะครับ ลูกโดดๆลูกเดียวอ่ะ
32.
จะเข้าชิ่งเด้งออกมาแล้วแคนนอนสองลูกนะให้มันเปิดอีกหน่อยไหม หรือมันยังไงครับเดินมาดูครับตอนนี้คือก็เดิน make sure หรือจะเอาอยู่แค่ตรงนั้น โดยที่ไม่ต้อง cannon แต่ถ้าจะแทง cannon ต้องเข้าชิ่งก่อนแล้วออกมา cannon นะครับ แสดงว่าลูกมันกักครับ ไม่ฝืนนะครับ
33.
สไตล์การแทงของรอนนี่ อันนี้ follow มานิดนึงเอาขามาไว้ที่เดิมเหมือนที่แทงแดงเมื่อสักครู่ฮะ โอ้แสดงว่ามันบางเกิน เขาเลยจดสกรูครับเพื่อไปเล่นแดงลูกซ้ายสุดเหลี่ยมน้ำเงินบางนะฮะ
38.
ซ้ายเลย
39.
ซ้ายขวาถ้าไม่สังเกตก็ มองเหมือนกันนะครับ เขาออกคิวแบบไม่เคอะเขินนะครับ พอดีเลย
46. 47.
นำ43เท่าบนโต๊ะครับแดงลูกนี้ขาด
54.
นี่เป็นลูกที่ มาร์คพลาดพอพลาดก็ จริงๆต้องเป็นของเขาฮะเพราะรอนนี่พลาดได้ก่อนแล้ว อ้าวรอนนี่ลูกขาด เอาแล้วไงล่ะครับ
54.
สองแดงสองดำแล้วกวาดหมดโต๊ะจะ ชิงเสมอครับ ขาวต้องเบาโอ้โหถ้าอย่างนี้ต้องวนแล้วครับ ไกลเกิน คือ จริงๆแล้วถ้าวนกลับมาก็ชิงเสมอผมว่าแทงแค่ลงแล้วเอาขาวอยู่แถวแถวจุดชมพูอ่ะ แล้วก็วางสนุกดีกว่าหลังดำ
8.
ดีดครับ double kiss
Mark Williams, 8.
เขาแทงเต็มใบแต่บังเอิญแดงที่แทงมันติดชิ่งฮะมันก็เลยเด้งออกไปเลย อันนี้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเช็ดลงนะครับ ตั้งใจแบบนี้เลยเช็ดเพื่อกันแล้วเอาชมพูออก ส่วนลอนนี่ก็อย่าไปยุ่งกับเหลืองนะฮะ แคนนอนได้แต่ก็ให้ติดเหมือนเดิมมาแหละอย่างนี้ แต่คนนี้ น่าจะอยากเอาเหลืองออกนะ แทงครึ่งใบขวาแล้วไซส์ทางขวาดีไหมฮะขาวแคนนอนเหลืองแล้วก็ให้มันปิ้นออกไปอีก อันนี้เขาเรียกกันธรรมดานะครับ อย่างนี้จะโดนหลังดำนะเนี่ย ลอนนี่ไปยื่นหอกให้เขาเอง แกสองชิ่งครับ โอ้ห่างเยอะนะครับ
Foul and a miss.
โอ้ยโดน and miss ด้วยครับ
Mark Williams 4.
ด้วยกติกาใหม่นะครับเขาให้ เป็นดุลพินิจผู้ตัดสินก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นกติกาแบบนี้และช่วงระยะหลังมาเปลี่ยนว่าถ้าแต้มเสมอ เท่ากับบนโต๊ะให้ถือว่าเป็นแต้มขาดแต่ตอนหลังล่าสุดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา สมาคมสนุกเกอร์โลกมาเปลี่ยนนะครับให้กลับมาใช้แบบเดิม เอาแดงไปประกบเหลืองดีไหมครับ แต่ว่าขาวกลับมาเนี่ยระวังนะครับเดี๋ยวขาวมันแคนนอนชมพูแล้วขาวเปลี่ยนหลุมกลางได้ สิ่งที่รอนนี่จะต้องกังวลเนี่ยผมว่าเขาน่าจะกังวลนะ <laughs> เพราะถ้าแดงประกบเหลืองมันมีโอกาสได้สนุกสูงมาก มิสเลย
Foul.
โอ้รอนนี่แทง side ทางขวาครับ เพื่อจะให้หลบอย่างที่บอกอะฮะ
And Mark Williams 4.
โอ้เขาไซด์ทางขวาเพื่อจะให้มันออกสองชิ่งให้มันหลบชมพู27บนโต๊ะ35ครับ อ้าวไปแคนนอนอย่างนี้ มีโอกาสปล้นนะครับมาร์ค
One.
เล่นชมพู ไปเล่นเหลืองแล้วเหลืองมาต่อเขียวหลุมกลางขวา มันจะเป็นสเต็ปเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลจ่ออยู่แล้ว โอ้โหเนี่ยครับเป๊ะเลยฮะแค่หยอดเหลืองลงนี่มีโอกาสปล้นเลย
7.
แล้วชมพูยืนอย่างนี้นะครับ ตั้งขาวไปแคนนอนดำได้ด้วย
9.
ทำเป็นเล่นไปครับ <laughs>
12.
นี่ถ้ามาร์คตั้งน้ำเงินดีๆแล้วก็ตั้งชมพูไปแคนนอนดำได้เลยนะครับเนี่ย
16.
หรือจะเล่นน้ำเงินและแคนนอนดำออกเลยครับ เพราะถ้าโดนดีๆต่อชมพูจบเลย ไม่เอาครับยังไม่เอา
21.
เบิ้ลดำเลย ตั้งไว้เบิ้ลดำอ่ะ
27.
โอ้โห Ronnie พลาดแดงลูกขาด ง่ายๆนะครับ ไม่ขาดครับ
Mark Williams, 27.
หายไป โอ้โห
7 and frame.
สุดยอดครับ
Mark Williams.
ปล้นเฟรมนี้มาร์ควิลเลียมส์ ทิ้งห่าง5เฟรม เป็นครั้งแรกในเกมนี้ ถ้ากับว่า6เฟรม